สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า กันอีกครั้งนะครับ คริสเตียนกับเทศกาลวาเลนไทน์ เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนวาเลนไทน์ที่หลายคนเฉลิมฉลองความรักและความสัมพันธ์ ซึ่งในฐานะคริสเตียนเราสามารถใช้โอกาสนี้ในการแสดงความรักแท้และความเมตตาต่อผู้อื่นได้ ความรักแท้จริงเป็นหัวใจสำคัญของคำสอนในพระคัมภีร์ โดยเฉพาะในพันธสัญญาใหม่ พระเยซูทรงสอนให้เรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ในพระธรรมมาระโกบทที่ สิบสอง ข้อที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ได้บอกว่า และจงรักพระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของท่านอย่างสุดดวงใจ สุดดวงจิต สุดความคิด และสุดกำลังของท่าน ข้อที่สองคือ จงรักเพื่อนบ้านของเจ้าให้เหมือนรักตนเอง ไม่มีพระบัญญัติข้ออื่นใดที่ยิ่งใหญ่กว่าสองข้อนี้ และอัครสาวกเปาโลได้กล่าวถึงความรักว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่ สิบสาม ข้อที่ สิบสาม และบัดนี้ สามสิ่งที่ยังดำรงอยู่คือ ความเชื่อ ความหวัง ความรัก แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่สุดคือความรัก ความรักที่แท้จริงนั้นไม่เพียงแต่แสดงออกในวันพิเศษเท่านั้น แต่ควรเป็นสิ่งที่เราปฏิบัติในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราผ่านทางพระเยซูคริสต์เป็นตัวอย่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ในพระธรรมโรมบทที่ ห้า ข้อที่ แปด ได้บอกว่า แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราทั้งหลาย โดยที่พระคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเราในขณะที่เรายังเป็นคนบาป ดังนั้นในเทศกาลวาเลนไทน์หรือวันใดๆ เราสามารถใช้โอกาสในการสะท้อนความรักแท้จริงที่ไม่มีเงื่อนไขของพระเจ้าให้กับผู้อื่น โดยการแสดงความรัก เมตตา การให้อภัย และการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ในที่สุดความรักที่เรามีต่อกันควรเป็นผลมาจากความรักแท้จริงที่ไม่มีเงื่อนไขที่พระเจ้ามีต่อเรา และเป็นการแสดงออกถึงชีวิตใหม่ที่เราได้รับในพระคริสต์ ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่สิบเก้าได้บอกว่า เรารักก็เพราะพระองค์ได้รักเราก่อน การรักผู้คนรอบข้างและการทำดีต่อผู้อื่น ไม่ใช่เพื่อรับรางวัลจากพระเจ้า แต่เป็นการตอบสนองต่อความรักและพระคุณที่เราได้รับจากพระเจ้า และเป็นการสำแดงผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในวิญญาณของเราออกมาเป็นการกระทำ พระเจ้าอวยพรครับ